มาดูประเด็นของทาง BTS นะครับก็ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว ในส่วนของข้อสรุปเรื่องหนี้ค่าจ้างการเดินรถและซ่อมบำรุงหรือว่างาน O&M รถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายนะครับ โดยทางกทมเนี่ยล่าสุดตกลงที่จะชำระคืนหนี้ค่าจ้างงาน O&M ให้กับกลุ่ม BTS จำนวน 32,000 ล้านบาทนะฮะภายในเดือนตุลาคมนี้ ก็แน่นอนด้วยประเด็นดังกล่าวเองก็ส่งผลทำให้ราคาหุ้นของ BTS เนี่ยเมื่อวันที่ 5 กันยายนคือวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้ว ปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 นะครับ โดยขยับขึ้นมาปิดที่ระดับ 3 บาท 30 สตางค์บวกไปนะฮะ 2.48% ด้วยมูลค่าการซื้อขายเกือบ 820 ล้านบาท
อืม
แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันนี้เนี่ยราคาหุ้น BTS ก็ขยับปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ทั้งนี้ในส่วนของการประเมินโดยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี
ครับก็ประเมินว่าประเด็นดังกล่าวนะครับจะช่วยให้สถานะ เงินสดและเงินงบดุลของ BTS ดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับโดยประเมินอัตราส่วนของหนี้สินสุทธิต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับหรือว่า DE ratio นะครับจะลดลงนะครับจากระดับเดิมเนี่ย 2.7 เท่าเหลือเพียงแค่ 2.1 เท่านะครับที่สำคัญคือจะช่วยเสริมสภาพคล่องทางการเงินให้กับ BTS ได้เป็นอย่างดีเนื่องจากว่าเงินจำนวน 32,000 ล้านบาทตรงนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยอาจจะถูกนำไปใช้หนี้สินสุทธิที่ BTS มีอยู่ประมาณสัก 1.53 แสนล้านบาทในช่วงของไตรมาสแรกของปี 2019 ก็ส่งผลให้ลดความจำเป็นในการกู้เงินเพิ่มเติมเพื่อนำมาเสริมสภาพคล่องสำหรับการดำเนินงานในส่วนต่อขยายสายสีเขียวในอนาคตนั่นเองนะครับ
ขณะที่ถ้าไปมอง <coughs> ในงบของกำไรขาดทุนเนี่ยนะ
ครับ
<coughs> ขออภัยนะครับในแง่ของงบกำไรขาดทุน ก็มีการประเมินว่าค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยที่ลดลงนะฮะจากการที่ได้เงินจากกทมแล้วเอาไปชำระคืนหนี้สถาบันการเงินตรงนี้เนี่ยมันจะคุ้มค่ากว่านะฮะแม้ว่ารายได้ ดอกเบี้ยที่เกิดจากหนี้กทมตรงนี้จะหายไป
ครับ
นะคือมัน2ส่วนไงคือ BTS เองก็มีหนี้
อือฮึ อา
กับสถาบันการเงิน
ใช่
หรือว่าหนี้หุ้นกู้ตอนนั้นเขาก็มีภาระดอกเบี้ยจ่าย
ครับ อือฮึ
ให้กับเจ้าหนี้เขาถูกไหมฮะ
ใช่ ครับ
ในขณะที่ BTS เนี่ยเป็นเจ้าหนี้กทม
อืม
นะตราบใดที่กทมยังไม่คืนเงินไม่จ่ายเงินตามสัญญา
ครับ อืม อืม
BTS เองก็ต้องคิดดอกเบี้ยเอากับกทม
ใช่
นะฉะนั้นเอามาเวทกัน2ส่วนเนี่ย นะฮะเทียบว่าถ้าสมมุติว่า BTS ได้เงินจากกทมแล้ว
ครับ
แม้ดอกเบี้ยนะฮะดอกเบี้ยรับจากกทมตรงนี้จะหายไป
อืม
แต่การได้เงินคืนจากกทมแล้วเอาไปชำระคืนหนี้ของตัวเองเนี่ย
อา
ไอการประหยัด <coughs> ดอกเบี้ยตรงนี้ไอดอกเบี้ยจ่ายอ่ะ
อือฮึ
มันคุ้มค่ามากกว่าการมีดอกเบี้ยรับ
อาคุ้มค่ากว่า
คือดอกเบี้ยรับมันน้อยกว่าดอกเบี้ยจ่ายพูดง่ายๆ
อาๆๆใช่
นะฉะนั้นการเอาเงินไปจ่ายคืนหนี้ตรงนี้
อือฮึ
มันจะทำให้ท้ายที่สุดแล้ว
อือฮึ
งบกำไรขาดทุนของ BTS เนี่ยมันจะดูสวยขึ้นนะฮะจากภาระทางการเงินที่ลดลงก็จะส่งผลทำให้ตัว
อืม
กำไรนะฮะที่เกิดจากการดำเนินงานเนี่ยตรงนี้มันเฉิดฉายลงมาในบรรทัดสุดท้ายได้ดียิ่งขึ้นนะฮะเป็นตัวเลขกำไรสุทธินั่นเอง ก็เบื้องต้นเนี่ยกำหนดคำแนะนำซื้อนะฮะหุ้น BTS ด้วยว่าหุ้นในกลุ่มนะฮะอย่าง VGI อย่าง Rabbit เองก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นให้ราคาเป้าหมายของ BTS นะครับไว้ที่ 6.49 บาท ซึ่งคิดเป็น upside จากราคาปัจจุบันนี้
ครับ
ก็สูงถึง 96% นะฮะก็ upside เป็นเท่าตัว
ครับ <chuckles> เศร้าตัว
เป็นเท่าตัวนะ
อานะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องยอมรับฮะว่าราคาหุ้น BTS เนี่ยปรับลดลงมาลึกคือมันมีทั้งกระแสการเมืองก็ดี
ครับ
นะฮะทั้งเรื่องของความผิดหวังเกี่ยวกับ Virtual Bank
ครับ
นะฮะที่ดำเนินการโดย VGI
อือฮึ
นะฮะมีเรื่องความไม่ชัดเจนของพระราชบัญญัติ Entertainment Complex
อา
แต่ด้วยความเคารพนะ
ครับ
คือ BTS เองเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวของบริษัท Holding หรือว่าตัวของบริษัทย่อย
ครับ
ก็ไม่เคยส่งสัญญาณหรือไม่เคย price in ในเรื่องของ Entertainment Complex เข้าไปแต่มันเป็น
อา
expectation หรือว่าความคาดหวังที่นักลงทุนเนี่ย
ครับ
นะคาดการณ์กันไปเอง
อืม
นะแต่พอคาดการณ์ปุ๊บเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดมูลค่าพรีเมียม
ครับ
ต่อตัวหุ้นของในกลุ่ม BTS งั้นพอมันไม่ชัดเจนปุ๊บในเรื่องของพรบ Entertainment Complex มันก็เลยทำให้เกิดความผิดหวัง
อาๆใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วมันก็สะท้อนผ่านลงมาที่ตัวของราคาหุ้นด้วยนะแต่ก็ดูเหมือนช่วง 3-4 วันทำการที่ผ่านมา
ครับ
ก็เริ่มจะมีแรงซื้อเข้ามาอย่างเด่นชัดนะครับ
อือฮึ
ก็น่าสนใจในแง่ของการ rebound ของราคาหุ้น แล้วก็โดยเฉพาะการประเมินของทางกรุงศรีที่ทำราคาเป้าหมายไว้มี upside เหลือถึง 96% ครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจดูจากการขึ้นเนี่ยเพิ่งเริ่มนะเพราะอย่าลืมนะถ้าดูอย่างที่คุณมาพูดถึงมันลึกจริงๆเนี่ย3 เดือนเนี่ยลงไป 27-28%แล้วนะ3 เดือนเนี่ยอันนี้แค่3 เดือนนะอันนี้ยังไม่รวมถึงก่อนอันนี้ที่ปรับตัวลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงระยะสั้นเนี่ยก็ถือว่าฟื้นตัวขึ้นมาแล้วฮะแต่ว่ามันฟื้นจากจุดต่ำอยู่นะฮะยังไปไหนไปได้ไม่ไกลนะครับ